วันนี้นะครับสมาคมกีฬาฟุตบอลประเทศไทยก็มีการแจกข่าวมานะครับว่าจะก็ถ้าพูดภาษาบ้านๆนั่นคือจะปฏิรูปฟุตบอลไทยนะครับด้วยการระดมความคิดเห็นนะครับของบรรดา ผู้ที่เขาเรียกเป็นกูรูนะฮะผู้ผู้เชี่ยวชาญนะครับในเรื่องของฟุตบอลทั้งหลายแต่ว่าก็ใช้วิธีที่ที่แปลกเหมือนกันว่าใครอยากจะเสนอความเห็นเนี่ยเดี๋ยวให้ให้ส่งความแจ้งความจำนงมานะครับ แล้วเดี๋ยวเขาจะนัดวันนะครับว่าจะให้ มีการจัดสัมมนาหรือว่าอะไรยังไงเมื่อไหร่จริงๆแล้ว สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับอันนี้ผมเสนอแน่นะครับว่า ใช้วิธีแบบนี้สมาคมฟุตบอลใช้วิธีผิดในหลายๆวิธีเช่นให้โค้ชเดินมาสมัครอย่างเงี้ยนะฮะให้คน ไปเสนอความเห็นแสดงทัศนะนะครับสำหรับฟุตบอลเนี่ยมันเป็นมันเป็นกีฬาเฉพาะที่มันมีตัวบุคคลอยู่แล้วที่มีความรู้นะครับเพราะฉะนั้นจิ้มไปเลยนะครับว่าอ่ะคุณต้องการทำตอนนี้เท่ากับว่าคุณต้องการสร้างแนวทางฟุตบอลไทยใช่ไหมเพราะว่าในรายละเอียดเนี่ยบอกเอาไว้ว่า ต้องการว่าอยากจะเห็นว่าแต่ละคนมีความเห็นยังไงว่าโครงสร้างพื้นฐานมันควรจะเป็นอย่างไรการพัฒนาเยาวชนเป็นยังไงการส่งเสริมผู้เล่นไปเล่นต่างประเทศเป็นยังไงต้องการระดมความเห็น อย่าไประดมความเห็นกับ คนที่สมัครเข้ามาครับเพราะว่าตัวจริงเขาไม่สมัครเข้าไปแสดงความเห็นหรอกครับอันนี้พูดตรงๆเลยนะครับ ตัวจริงเนี่ยนะครับเขาเป็นคนที่ มีความรู้เรื่องฟุตบอลมีประสบการณ์อยู่แล้วนะครับเรียกเข้ามาก็ได้เชิญเข้ามาก็ได้ให้เกียรติเขาหน่อยนะครับ เอ่อเรียกมาเลยนะครับเอาเอาใครอะปิยพงษ์ผิวอ่อนเหรอนะฮะเอาอดีตนักเตะแต่ละยุคเอาโค้ชที่ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมในแต่ละยุคนะครับหรือว่าเอาโค้ชดาวรุ่งในปัจจุบันนะครับเอาตัวแทนผู้เล่นในปัจจุบันแล้วเชิญเข้ามาครับ เชิญให้มาให้ทั่วทุกแขนงอ่ะสื่อมวลชนเอาเลือกเชิญมาเลยนะครับใครที่คิดว่าเขาจะ สามารถที่จะแสดงวิสัยทัศน์ได้นะครับ แฟนบอลอ่ะเชิญมากลุ่มหนึ่งก็เป็นตัวแทนของกลุ่มต่างๆแต่ถ้าใช้วิธีการเปิดรับสมัครแบบนี้นะฮะ มีท่านถามว่า ผม จะจะไปไหมไปทำไมครับ <laughs> ผมก็ไม่มีความจำเป็นที่ยังต้องไปเอาพูดกันตรงๆถูกไหมฮะผมก็ทำหน้าที่ของผมทำเป็นสื่อให้ผมเดินไปแล้วบอกว่าฟุตบอลไทยมันควรจะเป็นแบบนี้นะขอเข้าไปที่สมาคมแล้วไปเสนอความเห็นก็คงไม่คงไม่ใช่แบบนั้นและคนอื่นๆก็คงจะเป็นแบบนั้นเหมือนกันนะครับอยู่ดีๆโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐจะเดินไปทำไมแต่สมมุติว่าอ่ะ เชิญเข้ามาอ่ะโค้ชเตี้ยมีมุมมองอะไรไหมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ว่ากันมานะครับหรือว่าอ่ะอีกส่วนหนึ่งจะให้สมัครอันนี้ก็ว่ามานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อมันมันคงจะไม่ใช่แบบนั้นหรอกนะครับเช่นเดียวกันนะครับการเปิดรับสมัครโค้ชเนี่ยนะครับ เอ่อ หรือว่าการเปิดรับสมัครบุคลากรเนี่ยจริงๆแล้วมันมีบุคลากร ฟุตบอลที่ ทุกคนในวงการฟุตบอลเนี่ยมันรู้แล้วว่าใครตัวจริงนะฮะ ใครเป็นพวก มีแต่ มีแต่โปรไฟล์นะครับสมาคมช่วงนี้มีข้อเสียอีกอันหนึ่งก็คือ ดูที่โปรไฟล์เป็นอันดับแรกนะฮะ จบด็อกเตอร์มาอยู่ประเทศดังๆมาหรืออะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าประสบการณ์เนี่ยในการทำงานภาคพื้นสนามเนี่ย มันมันไม่ฟุตบอลมันไม่ใช่ว่าเออเป็นด็อกเตอร์แล้วมันจะทำให้ฟุตบอลทีมชาติฟุตบอลมันดีอะนะครับ pro license ก็เหมือนกันผมก็ยังเชื่อนะครับว่าความรู้สำคัญแต่ว่าประสบการณ์ก็สำคัญด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าในวิธีการนะครับอย่างการระดมความเห็นเนี่ยผมว่าโอเคนะครับ ตีมันโอเคนะครับแต่รายละเอียดมันเนี่ยถ้าเปิดรับสมัครให้คนไปสมัครแสดงความเห็นนะครับเสนอความเห็นไปเนี่ยก็จะได้แต่แบบนี่แหละฮะพวกที่ คอมเมนต์กันในโลกโซเชียลนี่ก็ได้จริงๆไม่ต้องสมัครอย่างนั้นก็ได้ฮะไปรวบรวมความเห็นในในโซเชียลเดี๋ยวนี้คนมีความรู้เยอะมากที่เขาเสนอความเห็นไปเยอะมากไปรวบรวมตรงนั้นมาแล้วก็มาสังเคราะห์ก็ได้แบบนั้นนะฮะ ตั้งเอ่อตั้งทีมทำงานระยะยาวนี่ทำเป็นวาระสั้นๆเหมือนแค่จะกลบกระแสคุณอาร์ติกแมนนะครับคุณมาตินบอกว่าควรจะเชิญเขามานี่ให้เขาสมัครมา <laughs> ก็ ก็มันมันเป็นเด็กนี่ตามรายละเอียดนะฮะเขาบอกอย่างนั้นจริงๆว่าเอ่อเดี๋ยวให้สมัครไปที่คุณเชนขำวิไลอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งคุณเชนนี่เป็นหัวหน้าฝ่ายเทคนิคนะครับ จะมีคนสมัครไหมผมว่าก็ก็คงมีแหละนะครับแต่ว่า เอ่อเอาจริงๆเนี่ยนะครับมันต้องเป็นคนที่ที่แบบเป็นคนดีน่าจะเป็นคนดีจริงๆแล้วก็เป็นคนที่มีความกระสันที่จะแสดงความเห็น มีความต้องการกระตือรือร้นที่จะเอ่อไปมีส่วนร่วมจริงๆนะครับแต่ถ้าคนที่เขามีภาระรับผิดชอบในในเรื่องอื่นๆอยู่แล้วเนี่ยนะครับ มันก็ มันก็ทำให้ คงจะได้คนที่เป็นเป็นตัวจริงน้อยถ้าเปิดรับสมัครแบบนี้นะฮะมันได้ได้ความเห็นเยอะแต่ได้ได้ตัวจริงน้อยนะครับ อ่ะโอเคเนาะนะครับตอนนี้สมาคมยังโยนหินถามทางอยู่เลยรอคนมาชี้ทางนะครับ โอเคนะครับอ่าก็คุยกันพอสมควรนะครับ น้าช่วยจะไปสมัครไหมครับสมัครไปแสดงความเห็นผมว่าน้าช่วยก็คงไม่สมัครอ่ะแต่ถ้าสมัครไปเป็นโค้ชเนี่ยอาจจะสมัครนะครับ <laughs> นะฮะเอาประมาณนี้ก่อนนะครับวันนี้